ฉันคงฝันไปแล้วมั้ง เฮ้ยเข้าบ้านดีกว่าเอ้ยเบนดี้ฉันขอเข้าบ้านก่อนนะ เอ้ยเออโอ้ยแล้วฉันไปนอนอะไรอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันโธ่เอ้ยเฮ้ยเออ เออเออเออกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN F สิบสอง ด้วยนะคลิปที่แล้วใครได้ดูพี่โอแมนมั้งอะพี่โอแมนลงไปฝันอยู่ข้างหน้าบ้านนู่นนะเอ้ยแต่ว่าฝันไม่ดีเลยฝันว่าจะมีเจ้าพวก creeper แบบว่า เออมาลุยพี่โอแมนในเขาวงกตกับเจ้ามนุษย์ต่างดาวน้องๆคนไหนดูแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะจึ๊บ จึ๊บแล้วก็คอมเมนต์บอกพี่โอแมนหน่อยว่าคลิปที่แล้วพี่โอแมนไปเขาวงกตมาจริงหรือเปล่าอ่ะเอ้ย เออ แต่ว่าตอนนี้หิวหิวแล้วว่ะเออ เฮ้ยออกไปหาอะไรกินดีกว่าเออเดือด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  เออหิวข้าวอึบ เฮ้ยนี่อะไรกันเนี่ยแต่ตัวเขียวๆนี่มันเหมือนตัวในเกม Minecraft ที่ลูกฉันเล่นเลยนะ เฮ้ยใช่แล้วล่ะฉันก็ว่า เออ เออเฮ้ยใช่แล้วล่ะฉันก็ว่ามันเหมือนนะมันมีการระเบิดด้วยนะทุกคนระวังตัวให้ดีเตรียมตัวสู้ตอนนี้คนของเราเหลืออยู่สามคนแล้วเฮ้ยเตรียมตัวปฏิบัติการเฮ้ยอย่าเข้ามานะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยนี่นะฉันคือทหารเออ เออแม้แต่ฉันที่แข็งแกร่งก็ไม่อาจสู้มันได้ อย่างนี้ต้องเรียกหน่วยโอแมนมาแล้วทุกคน เออ เออ ว้าวโอ้ขนมนี้ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากินเออเจ้าหมีแกเก็บเก็บเจ้าหมีไม่อยู่นี่นาเฮ้ยอึบจึ๊บโอ้ขนมเลนนี้กินไปก่อนขนมเลยไม่ใช่ขนมเลงก อร่อยมากๆเลยโอ้โห โอ้ อึบอันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากินเงียบโอ้โห แอะ อ่าโอ้ยโอ้ยกินน้ำอัดลมเข้าไปก็จะแบบวุ้นลืดท้องอย่างเงี้ยแหละเออโอ้อันนี้กุ้ง lobster จึ๊บจึ๊บกินเงียบกินตรงนี้เงียบเงียบเงียบ อร่อยจังเลยเฮ้ย น้องๆตอนนี้พี่โอแมนเหงามากๆเลยนะ ประกาศประกาศเรียกหน่วยฮีโร่โอแมนเรียกหน่วยฮีโร่โอแมน เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรใครเรียกอะไรอีกอะ
ขณะนี้มีเจ้าตัวประหลาดที่เด็กๆเรียกกันว่าครีปเปอร์แต่เป็นรูปแบบสามมิติกำลังจะบุกเมืองของเรา อยู่
Oh my god!
ถ้าได้ยินแล้วตอบด้วยเปลี่ยนโอแมน
โอ้ยคนกำลังเหงาเลยจะให้ฉันมาตอบอะไรเนี่ย
โอแมนได้ยินไหมโอแมน เปลี่ยน
เฮ้ยได้ยินแล้วโอ้โหทราบครับวสองครับท่านผบตำรวจครับ
อ่าได้ยินแล้วตอบช้ามากเลยขณะนี้มี creeper บุกเมืองอยู่นะโอแมนนายอยู่ที่ไหนนายอยู่ที่ไหนเปลี่ยน
เอ่อตอนนี้กับผมเอ่ออยู่เอ่ออยู่อยู่นอกอวกาศครับ
นี่แกอย่ามาพูดเล่นนะโอแมนนี่ขนาดตอนนี้เป็นความเป็นความตายพระเจ้าปีศาจ creeper มีพลังทำลายล้างสูงมาก
เฮ้ยครับผมรับทราบครับอ๋อเดี๋ยวผมจะออกไปสืบให้ครับ
ดีมากดีมากฝากออกสืบด้วยเปลี่ยน
เอ้ย อืม เรื่องนี้มันต้องเป็นมาจากเจ้าด็อกเตอร์แน่ๆเลยน้องๆด็อกเตอร์คิดค้นอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยไม่ได้การละพี่โอแมนต้องไป จัดการด็อกเตอร์ละเอ้ยเจ้าด็อกเตอร์เอ้ยฉันจะกินข้าวให้อิ่มสักหน่อยเจ้าหมีก็ไม่อยู่เงียบเหงาเหลือเกินเอ้ยเจ้าด็อกเตอร์แกนะแก ขัดขวางความสุขของฉันเอ้ย
โอ้ยนี่เจ้าแบ็คเออ รู้สึกเขินยังไงไม่รู้อ่ะด็อกเตอร์ให้มายื่นทำอะไรตรงนี้เนี่ย ใช่แล้วเจ้าไว้ฉันก็รู้สึกเขินๆแปลกๆนะ
เฮ้ย เลเข้ามาจ้ะเลเข้ามาเลเข้ามาไส้กรอกด็อกเตอร์ไส้กรอกอีสานเออ เลเข้ามามาซื้อกันเร็วๆเลยจ้า
เออด็อกเตอร์ครับเออตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
ตอนนี้ฉันก็กำลังขายไส้กรอกอยู่สี่แกก็ถามแปลกๆฮอทดอกไม่ใช่ไส้กรอก เลเข้ามาเลเข้ามาหนูหนูเลเข้ามาเลยจ้า ไส้กรอกคนเงียบแท้ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกเฮ้ยจึ๊บจึ๊บเฮ้ยนั่นไงเจ้าด็อกเตอร์นี่นะเฮ้ยนั่นกำลังวางแผนร้ายอะไรอีกนะหรือนั่นคือยาปฏิชีวนะ สร้าง creeper เฮ้ยไม่ได้การละฉันต้องรีบเข้าไปเคลียร์สักหน่อยละเฮ้ยเจ้าด็อกเตอร์เฮ้ยไส้กรอกไส้กรอกเออไส้กรอกจ้า หยุดเดี๋ยวนี้นะด็อกเตอร์เฮ้ยว่าไงโอ้แมนเออด็อกเตอร์ทำอะไรเนี่ยฮะ
เออด็อกเตอร์กำลังขายไส้กรอกอยู่นะโอ้แมนฉันเขินมากเลยล่ะ
ไอ้นี่เจ้าไว้แกเงียบปากไปเลยเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรต้องเขินเลยว่าไงโอ้แมนว่ามาด็อกเตอร์ทำอะไรเรื่องอะไรไม่ดีอีกปะเนี่ย เฮ้ยเปล่าเปล่าเปล่าฉันจะทำอะไรไม่ดีนะโอ้แมนนายก็พูดไปเรื่อยนะ
เออใช่แล้วโอ้แมนใช่แล้วโอ้แมนตอนเนี้ยด็อกเตอร์กำลังระดมทุนอยู่นะ
เออระดมทุนแหละครับพี่แบ็คเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าแบ็คแกอย่าพูดอะไรไปเฮ้ยโอ้แมนนี่ตอนนี้ฉันเลิกทำชั่วแล้วนะนายอย่ามาปักปั๊มฉันนะฉันขายไส้กรอกแบบสุจริตเลยนายไม่เห็นเหรอ อื มชัวร์นะด็อกเตอร์ ชัวร์ชัวร์ชัวร์ฉันน่ะระดมทุนกำลังจะสร้างไฮเวอร์ตัวใหม่เออโจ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 อ่ะนั่นด็อกเตอร์นายรู้ข่าวอะไรเกี่ยวกับ creeper หรือเปล่า creeper อะไรล่ะฉันรู้แต่ไส้กรอกเปอร์เนี่ยกินไหม เนี่ยกินสักอันก็ดีเงียบ เฮ้ยโอ้แมนโอ้โหกินเกือบหมดโต๊ะเลยเฮ้ยแล้วทุนฉันเราวันนี้ลูกค้าก็ไม่มีเลยเนาะเออได้แล้วพี่ไว้นี่แน่นี่แน่เฮ้ยโอแมนด็อกเตอร์จะเล่นกับผมเหรอ เฮ้ยจุ๋ยโอ้ไม่เอาอ่ะเออนายนายไปไหนก็ไปไป เฮ้ยขอบคุณครับด็อกเตอร์แววเฮ้ยเจ้าโอแมนเฮ้ย เออแล้วทุนทำตัวปีศาจตัวใหม่ของฉันละ <laughs> สมน้ำหน้าที่เจ้าหมีแกตายไป
ด็อกเตอร์ครับขายหมดแล้วเราก็กลับกันไหมครับ
เฮ้ยกลับก็กลับเจ้าไว้ฉันไปหาทุนที่อื่นดีกว่า เฮ้ยนี่มันตัวอะไรกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่ตัวกลางมันกำลังเข้ามาทำร้ายพวกเราหรือเปล่าเนี่ ย
Oh my god!
เฮ้ยไม่ได้การละพวกเราลุยเฮ้ยอย่าเข้ามานี่นะนี่เออเออ เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรนะเอ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยโอ้เออเออเฮ้ยประชากรเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยพี่พี่เฮ้ยอะไรโอ้แมนเฮ้ยดีแล้วโอ้แมนเร็วๆครับพี่เร็วๆเร็วๆเลยพี่โอ้มันชื่อ creeper เหรอครับเฮ้ยใช่แล้วล่ะรีบหนีมาเร็วๆเลยก่อนที่มันจะจับตัวพวกเราได้จัดไปพี่เร็วรีบวิ่งเลยดีกว่า
โอแมนวอสองโอแมน
เออครับวอสองครับ
ตอนนี้มีประชากรรอดหรือเปล่านะ
มีหนึ่งคนครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปแล้วตอนนี้มีประชากรรอดหนึ่งคนครับเออแต่แต่แต่พี่เขาไปแล้ว
ตอนนี้นายรีบเข้ามาหาฉันที่กรมตำรวจเดี๋ยวนี้เลยโอแมนฉันจะส่งภารกิจให้นายนะ
เออรับทราบครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สตีเฟนเขาวิ่งไปไหนของเขาเนี่ยโอ้โห โอ้โหอุตส่าห์ไปช่วยปะโท
มีมี
เฮ้ยนี่โอแมนยังไม่มาอีกแล้วเนี่ยฮะเฮ้ยโอแมนมาหรือยัง เออตะกูนะครับโอแมนวอสอง
สองครับสองใกล้ถึงแล้วครับ
เออโอแมนบอกใกล้ถึงแล้วครับท่านผบ ดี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 เครียดไปหมดแล้วเนี่ยตัวอะไรไม่รู้มาบุกเมืองนักหนาเอ้ยครับมาถึงแล้วครับท่านพ่อเฮ้ยดีโอแมนเอ่อตอนนี้นะมีเจ้าปีศาจ creeper ตัวเขียวนะเออท่านพ่อครับผมผมก็พอรู้อยู่แล้วครับว่ามันคือเจ้าปีศาจ creeper ครับคือตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อคืนกับผมฝันไปหรือเปล่านะครับพ่อก็คือเออคือว่าว่าแต่ว่าเฮ้ยโอ้แมนนี่นายจะมาพูดเล่นอย่างนี้ทุกเรื่องไม่ได้นะ
เฮ้ยใช่แล้วโอแมนเราจะพูดเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะเอ้ยพูดเล่นอย่างนี้ไม่ดีเลยนะโอแมนท่านหมอบอกโกรธแล้วนะ
เออคือผมจะบอกว่าความฝันมันเหมือนจริงมากเลยครับพ่อแล้วก็ตอนนี้เจ้า creeper ก็มาบุกเมืองอะครับเฮ้ยไปโอแมนไปทำภารกิจไปลูกไปเดี๋ยวพ่อขอสั่งวิดพื้นตำรวจก่อนตำรวจพวกนี้กินแต่เงินประชาชนนะเออ เออโอเคครับพ่อเออ เฮ้ยโอ้โหเอะอะก็ฉันเอะอะก็ฉันเงินก็เบิกไม่ได้เอ้ยอะไรที่ฉันพูดได้ยินบ้างเนี่ยครับพ่อเนี่ยกีเนี่ยเคยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหา creeper ดีกว่าต้องรีบกำจัดก่อนก่อนที่ประชาชนในเมืองจะเจ็บไปมากกว่านี้เอ้ย เออโอ้โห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 
Oh my god!
เยอะไปหรือเปล่าเนี่ยฮะเจ้า creeper โอ้เอ้ยเออ แล้วฉันจะสู้ยังไงดีเนี่ยเออเออนี่เจ้า creeper เจ้าพวกบุกเมืองทั้งหลายถ้าแกคิดว่าแกแน่จริงนะแกก็ อืมไปสนมตำรวจสิเออ ฟังฉันก่อนนะฉัน ฉันมาดีนะเออถ้าพร้อมแล้วแกก็เข้ามาเลยฉันพร้อมแล้ว เจ้าหมีก็ไม่อยู่เฮ้ยจริงๆเข้ามาเลยนี่แน่เฮ้ยนี่แน่นี่แน่เฮ้ยนี่แน่เออนี่แน่โอ้โหโอ้โหตุ้มตามโอ้โหตุ้มตามโอ้โหเดี๋ยวตุ้มตามไปหมดเลยนี่แน่นี่แน่โอ้โหตุ้มตามไปหมดเลยเอาไม่ใครจะได้มาช่วยฉันหน่อยโอ้โหเดี๋ยว ตุ้มตามโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไปหมดเลยเออเจ็บเจ็บเจ็บไปหมดเลยเอ้ยเออโอ้เจ็บเจ็บไปหมดเลยโอ้โอ้โอ้เบนดี้เออเบนดี้ช่วยฉันด้วยโอ้ยเบนดี้โอ้ยเบนดี้มาช่วยแล้วเพื่อนๆโอ้โหเดี๋ยวจืบนี่แน่โอ้โหเบนดี้ใช้ดาบสีเดียวกันเลยเหรอวันนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 เฮ้ยเออนี่แน่เออนี่แน่นี่แน่เออจืบโอ้พลังนี่แน่เปีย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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่เออฟันหัวเลยนี่แน่โอ้เบนดี้เบนดี้เก่งมากเลยจึ๊บโอ้โหนี่แน่ว้าวเบนดี้ thank you very much โอ้นี่แน่เอ้ยนี่แน่เฮ้ยเดี๋ยวเบนดี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตายหมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอ้เบนดี้เออ โอ้ฉันบอกว่ามันตายหมดแล้วเบนดี้ไม่ต้องตีเผื่อก็ได้ ขอบใจมากนะเบนดี้เออเบนดี้เอาฉันขึ้นก่อนเอาเดี๋ยวเบนดี้โอ้โหดูวิ่งไปนู่นเลยโอ้โหเอาฉันขึ้นก่อน
ภารกิจลุล่วงไหมโอ้แมน
ลุล่วงครับท่านพ่อผมก็ล่วงด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
อะไรตะไคร้ตะไคร้นะ
subscribe ครับ ทำไมต้องเป็นฉันด้วยเนี่ย